ตามคำขอครับ Murder Drone episode 1 บทนำ แนวแนว reaction เด้อ บ้านกูไม่เรียกสรุป บ้านกูเรียกสรุปเป็น reaction <laughs>
พวกเราคือโดรนแรงงาน หุ่นยนต์อัตโนมัติที่ช่วยให้มนุษย์ขุดแร่บนดาวเคราะห์ และส่งให้กับบริษัทแม่ JC Jensen ในอวกา
สุดยอดเลยมึงเนี่ย
ศ
ไออูซี่
และใช่พวกเราโดนกดขี่ข่มเหงเยี่ยงทาสเลย
มึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะหันมาฆ่ามนุษย์อะไรแบบนั้นหรอกนะ ส่วนใหญ่ก็อาจเพราะพวกเขาจัดการเรื่องแบบนี้ได้อยู่แล้วล่ะ
เออ ระเบิดสมหน้ามึง <laughs> เป็นไงอูซี่กูเล่าเรื่องจบยัง ตายห่าไป โดนยังรอดเว้ย โดนไม่โดนแช่แข็งไอ้ควาย
เมื่อสิ่งมีชีวิตทางชีวภาพหายไปจากดาวเคราะห์
โดนอูซี่กูยังเล่าไม่เสร็จเลย
ก็หวานหมูพวกเราที่จะค้นพบซากที่พวกนั้นเหลือไว้ให้ ในที่สุดเราก็มีอนาคต เพื่อเผ่าพันธุ์ของเรา
กูไม่อึ้งครับ กูไม่อึ้งเพราะกูดูมาหมดแล้ว ไม่งั้นจะเอามาทำคลิปเพื่ออะไรล่ะ
แต่ก็น่าเสียดายที่
อือฮึ
บริษัทแม่ของเราไม่ค่อยซื้อไอเดียเรื่อง AI ที่หลบหนีสักเท่าไหร่
ใช่ครับ โดนนักฆ่า แก๊งของตัวเอกครับผม โดนนักฆ่าแก๊งตัวเอกครับ NVJ NVJ โดนนักฆ่าแก๊งตัวเอกครับผม Murder Drone เอโด เอ็นกูก่ออย่างเท่
แต่บรรพบุรุษของเรามัวทำบ้าอะไรกันอยู่ ในขณะที่เจ้าพวกนั้นไล่ฆ่าเรานับไม่ถ้วนเนี่ยนะ
พี่อูซี่ครับ พี่อธิบายเหี้ยอะไรพี่
ซ่อนตัวอยู่หลังประตูสามบานโง่ๆเหรอฮะยังกับนั่งรอวันตายไปอย่างนั้นแหละ แต่ช่างเถอะ เพราะงั้นหัวข้อโปรเจกต์ของฉันก็คือปืนข้อระห่ำนี่ไง
ครูเขาให้
นี้ไม่รอดแน่
โจทย์ปัญหาเรื่องการซื้อแตงโม
ใจเย็นนะ ตอนนี้มันแค่
เอาปืนอะไรมาแนะนำเนี่ย
ยัง ยิงไม่ได้ ตอนนี้ใครว่าจะพัง
กูถามจริง
มันอาจจะพังก็ได้
เนี่ยไม่เชื่อทุกคนรอฟังครูพูดนะ
อูซี่ การบ้านของเราคือโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการซื้อแตงโมนะจ๊ะ
นั่นไง บอกแล้ว
โอ้แล้วเรื่องขยายสนามแม่เหล็กอนุภาพแสงนี่ไม่นับเหรอคะ
มึงจะคิดมากทำมัก
ไม่จ้ะ
อะไร
อีกอย่าง
เล่นเอาปืน
การเก็บกดทางอารมณ์ครูให้ได้มากสุดก็2 คะแนน แล้วมันจำเป็นต้องใช้สีนั้นด้วยเหรอ
เราอ้าว โอ้ ระเบิดเวลา ขนาดย่อม สุดยอดปืนมึงโคตรสุดยอดเลยอูซี่
เอ๊ะทางรอดเฉยเลยว่ะ
มองอะไรไอประตู ครับไอตัวผม
เออ
ฟ้าฟ้านั่นมันดอครับพ่อมึงตาย
ติดตัวพ่อแห่งวงการแชทเพราะทำตัวงี้ไงเลยไม่จบสักที โอ้ว้าวอูซี่ฉันได้ยินว่าเธอ
ฉันมันเด็กมีปัญหาเทสช่างหัวมันสิ ว่าแต่รู้ชื่อฉันได้ไงเนี่ย วันหนึ่งคุยหลายคนไม่ใช่หรอ
อือฮึ
ก็นะใครๆก็รู้จักลูกสาวของคานแต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็คงไม่ได้ไปในทางที่ดีขนาดนั้นหรอก
เออไอคานประตูแมน
ลูกที่ไม่ลงรอยกับพ่อขำตายละ
พ่อบักกูซี่
แล้วติดคุกได้ไงเนี่ยใช้เทสโทสเตอโรนมากไปเหรอ
ไม่อะไรมากหรอก
ได้ด้วยเหรอนั่นน่ะ น่าลอง เฮ้ย
ผมว่าต้องมีแยก part ครับเพราะว่าคลิปกูถ่าย10
ผ้าพันแผลของเธอนั่นเท่ดีนะ
โอ้
นาทีเกิน10นาทีเยอะไม่ได้ไม่งั้นกิกะไบต์ระเบิด
อี แวะ พูดอะไรออกมานะ
ไม่งั้นกิกะไบต์ระเบิดแน่ครับ
แล้วไอ้นั่นคือ
ปืนข้อละห่ำนี่เหรอ ใครว่าหลักวิทยาศาสตร์ใช้ไม่ได้กัน
ปัญญาอ่อน
ฉันจะแอบเข้าไปในถิ่นโดรนนักฆ่าเพื่อเก็บชิ้นส่วนสุดท้ายเพื่อช่วยโลกใบนี้และให้พ่อยอมรับในตัวฉัน
พี่ ดีนะที่เอ็นมันที่ปืนพี่มันช่วยได้มากกว่านะ
แต่เพื่อช่วยโลกมากกว่า
โอ้
เพราะว่าง่ายๆเลย
ไม่ใช่ว่าพ่อของเธอสร้างประตูไว้แล้วหรอกเหรอ
ไอเอ็นโดนเป่าหัวตายเกือบตายห่า
เราก็ไม่เห็นต้องไป
ดีมันงอกหัวกลับมาใหม่ได้เดี๋ยวรอถึงฉากนั้น
ต้องทำอะไรน่ากลัวเสี่ยงๆตามที่เธอระบายออกมาเลยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่ม
ฉันไม่อยากฟังเรื่องอดกลั้นบ้าบออะไรนั่นแหละเว้ย
ขอโทษฉันไม่คิดว่า
เบาก่อนพี่เบาก่อน
ให้ตายสิ
เฮีย
ฉันไม่ได้โกรธอะไรนายเลยนะ แค่ฮอร์โมนอะ
เฮียอะไรมึงเนี่ย ออกเดินทางตี 3ถ้าเป็นนาฬิกาไทยนั่นแหละตี 3แต่งตัวอย่างที่ เอาวะ ทำไมมันต้องมีเพลงเร้าใจด้วยวะ โอเคพี่คานเตรียมตัวปรากฏตัวนะครับผม ภายใน3 2 1 0
โอ้พระคุณเจ้าช่วย
แล้วนี่ลูก จะไปไหน
กูบอกแล้วกูเคยดู
แอบไปแอลกับผู้ชายที่พ่อเชื่อว่าหนูมีแน่ๆมั้งคะ
เหี้ยเอ้ย
<laughs> นี่พ่อจริงจังนะ
เฮ้ยก็ได้ยอมแล้วพ่อชนะ หนู
มึงก็ยังโกหกเหมือนเดิมอ่ะมึงโกหก
ต้อง ไป วัดเครื่องไฮดรอลิก
ไอ้สัตว์โกหกจริง
ข้างนอกประตูบานที่หนึ่ง เพราะว่าหนู
มึงจะแอบออกไปเอา
มีโปรเจกต์ที่ต้องทำที่โรงเรียน
ครูพ่อมึงสอนอย่างเงี้ย
เรื่องประตูเก่านะ
ครูพ่อมึงไม่สอนเราแง่ประตูไอ้สัตว์ประตูมันก็มีโดนฆ่าอยู่
ที่เหมือนบานที่พ่อสร้างไง หนูอยากเข้า WDF แล้วหลบอยู่หลังประตูเหมือนคนขี้ขลาดแล้วเล่นไพ่ไปวันๆอะไรแบบเนี้ย
แหมเขาเล่นแต่ไพ่ที่ไหนกันเล่า
ไม่ได้เล่นไพ่นะ ไม่ได้เล่นไพ่นะ
จานเอาสำรับใหม่มาได้ไหม
ไม่ได้เล่นไพ่จริงๆ
นี่นั่งเล่นมาทั้งวันจนไพ่มันจะอ่านเลขไม่ออกอยู่แล้วเนี่ย
โม้ครับผมไม่เชื่อในหลักฐาน เนี่ยหลักฐานนี่นะแม่งเล่นไพ่ทั้งวันทั้งคืน
โอ้ไงอูซี่
เออ
เอาเถอะ
ไอ้เหี้ยปิดประตูซ่อนหลักฐาน
เวลาคนเราสร้างประตูที่ดีขนาดนี้
คานบู
แก้วตาดวงใจ ประตูลูก อูซี่ไม่เห็นต้องทะเลาะเลย อูซี่ นี่จะเป็นข่าวดี และนี่ ประแจที่พ่อใช้ขันน็อตให้แน่นให้กับประตูบานแรกของพ่อ
ปัจเจที่มึงใช้ฆ่าแม่อูซี่
และจะไขปริศนาให้แม่ของลูกได้เจอทางออกในตอนที่ผู้โดนนักฆ่าตามล่าเธอได้กดดันไและพ่ออยากให้ลูกเก็บมันไว้
เนื้อเรื่องเฉลยตอนที่หลังๆนู่นเลยตอนที่หนึ่งไม่เฉลยหรอก แต่กูรู้ไง
เยี่ยมเลย
เพราะกูดูมาแล้ว
บำบัดสนุกดี
เฮ้ยพวก ลูกสาวฉันเข้ามาประตูในแล้วเว้ย
อีสัตว์นั่งเล่นไพ่ เยี่ยมึงนั่งเล่นไพ่เหมือนเดิมเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ฉันนะเธอจะไปข้างนอกสักพักเพื่อตรวจสอบด้านนอกประตูบานที่หนึ่งชะตาของประตูอยู่ในมือลูกแล้วนะ
เปิดอ้าวไอ้เหี้ย พายุหิมะ ผมบอกครับเลยครับ WDF อะไรนะโคตรกากเลยครับ
ว้าว โอเค
แม่งไม่ช่วยอะไรเลยวิ่งหนีอย่างเดียวตอนเอ็นมาเนี่ย
งั้นหนูก็ต้องรีบแล้ว เพราะเดี๋ยวปัญหามันเกิดเนาะ ประตูสู้ตาย
What the
ลูกสาวพ่อได้ดีแล้ว
What the hell มี you doing about me อ่าฮะ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวครับเดินไปอีกนิดหน่อยก็จะเจอเอ็นแล้วครับ แล้วเราจะมาทำความรู้จักกับเอ็นกัน รอแป๊บหนึ่ง พระเอกของเรื่องเนี่ยแต่ตอนแรกแม่งเป็นตัวร้าย อ่าฮะ โดนแรงงานที่โดนนักฆ่าเก็บไปอย่างดีท่อ แต่คนที่อยู่แถวนี้ก็น่าจะเป็นเอ็นแน่นอนครับแปลว่าไอ้เหี้ยนี่น่าจะโดนเอ็นฆ่า เอ็นกูอยู่ไหน รอเอ็นโผล่ก่อน อธิบายเพิ่ม กองซากโดนแรงงานพร้อมกับยานของเอ็นนี่ ไม่ก็ยานของโดนนักฆ่าแหละ ตัวซับแปลไทยมึง สุดยอดมากเลย ไซเบอร์นิติกอะ ดิโออาร์มสตรองไซโคนเจ็ตอาร์มสตรองเลย เจอก้อนพลังงานเสร็จปุ๊บมาแล้วครับเอ็นมาละเอ็นกูมาละเอ็นกูมาละ เอ็น มาอย่างเท่ เอ็นกู นี่แหละครับผมอนาคตพระเอก ตอนแรกก็จะประมาณนี้แหละแล้วมันมองเห็นอูซี่ละ เรียบร้อยฮะ ไล่กันแล้วมามึงปืนกูชาร์จ จับใส่ กลับมาทีไรลุ้นทุกทีเอามาแล้วครับผมจังหวะนี้ปืนหลุดมือทันที